ปวดคอ คอเคล็ด หันคอไม่ได้ ทำยังไงดี
ใครนอนตกหมอน คอเคล็ด หันคอไม่ได้แบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ วันนี้เรามี step ง่ายๆ แก้ปัญหานอนตกหมอนได้ด้วยตนเองมาฝากทุกคนกันค่ะ step ที่ 1 ประเมินตัวเองดูก่อนว่ามีภาวะอักเสบร่วมด้วยหรือไม่ หากมีอาการปวดบวมแดงร้อน หรือ 2 ใน 4 อาการนี้ แปลว่ามีภาวะอักเสบค่ะ step ที่ 2 หากมีภาวะอักเสบ ให้ประคบเย็นบริเวณที่มีอาการประมาณ 10-15 นาที และหลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวในทิศทางที่มีอาการปวด แต่หากไม่มีภาวะอักเสบ ให้ประคบอุ่นบริเวณที่มีอาการประมาณ 10-15 นาทีค่ะ step ที่ 3 หากไม่มีอาการอักเสบแล้ว และประคบอุ่นเรียบร้อยแล้ว ให้กดคลายบริเวณกล้ามเนื้อที่มีอาการตึงประมาณ 5-10 ครั้ง หรือจนกว่ากล้ามเนื้อจะคลายตัวลง step ที่ 4 ยืดกล้ามเนื้อคอบ่าในแต่ละทิศทาง ค้างไว้ท่าละ 30 วินาที step สุดท้าย หากบริหารด้วยตนเองแล้วยังไม่ดีขึ้น แวะมาหาเราได้ที่บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดสาขานนทบุรี หรือติดต่อได้ที่เบอร์ 0903215788 หรือติดต่อได้ที่เพจ Facebook บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดสาขานนทบุรีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ